ตาบอลงง
เจ็บกกลิ้นไหมเนี่ย เจ็บกกลิ้นแล้วมั้งพี่หน้า
กบลิ้นคืออะไร
เนี่ย
เหลี่ยม ตาบอลกับหลานน่ารักขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่แก้ขอบคุณค่ะ คุณแม่ยิ้มสวยมากขอบคุณค่ะ อุ้ยแบตบุกหน้าแบตลุงเบลหมดแล้ว ตาบอลกำลังงงกับอาเมียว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 อยู่ ตาถอดตา ตาถอนหายใจแล้วค่ะ
เอาชาร์จแบตก่อน
ตาจ๋าถอนหายใจแล้ว
ดู
ดู
ดู เฮ้ยใครอะ
เอาเสื้อผ้าบอลกาบ
อ่าเอาไปให้เบลชาร์จแบตพอแล้วลูก
ไม่พอครับ
ไป เอาคืนเลยค่ะ
แม่ขอดูอันนี้
อ้าวไปไหนแล้วอาเมเมียวไปไหนซะแล้ว
<laughs> เอาเมียวเมียวเอาโทรศัพท์ไปคืนแล้ว
ถ่ายรายการอะไรฮอลลีวูดเกมไนท์ครับ
โอเคเอาคืนเอาคืนลุงเบลค่ะ
ขอนะคะขอแบบละทั้งหมดแล้ว
ขอดู
เอาให้ครับ
คุณตาถ่ายรายการอะไรคะ
ฮอลลีวูดเกมไนท์ครับ
ฮอลลีวูดเกมไนท์ค่ะ
จะเข้าไปเข้าดูก่อน
จริงไหมคะตาบอลเขาบอกว่ามีลูกรักลูกแต่พอมีหลานรักหลานมากมากมากกว่า
จะบอกอะไร ไม่ได้บอกอะไร
พี่ได้พี่ได้
ลูก
พี่ได้ขอไปเที่ยวของนะ ขอไปเที่ยวไปเที่ยว
ไปเลย
ไปเที่ยวก่อน พี่ได้ไปเที่ยว
ไปไหนอ่ะ
ไปโหน
ไปลูกครับ
ไปเที่ยว
ไปที่ โหนเป็นทาซานอยู่ตอนนี้
มาไปลูก กลับมาบ้าน
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวก็ได้เจ็บ
อืมล็อกเลย
กลับมาแล้ว
พูดเก่งแต่บอลไม่พูดเลยใช่ครับเฉาเลยขอบคุณมาก
เอาเมียวเมียวทีเฉากันหมดเลย
บายมาเล่นด้วยกันไหม
ได้มา
ขอบคุณของขวัญเด้อ
เชวนตาบอลเล่นได้ไหม
นี่ดีน่าเมียนี้ด้วย
ว้าว
เอาตาเล่นด้วยได้ไหมตาจ๋าเล่นด้วยได้ไหม
ต้องมาที่บ้านนี้ได้ที่
ตาจ๋าทำงานอ่ะ
ไปไปหาแล้วนะ
ทำไมน้องไม่เรียกแม่คะเรียกค่ะ
แม่บาย บาย
ตาบอล เดี๋ยวนะ ตาบอลต้องพาหลานออกรายการ แล้วตาตาบอกน่ารักขอบคุณค่ะตาแจ๊ดอุบลไม่มาเล่นกับหลานแล้วค่ะ น่ารักมากค่ะ
ไม่จะ
เต้นไหมเต้นกันไหม ถ้าเต้นในตาบอลส่งของขวัญให้นะ
นี่ถ้าเต้นนี่
เอ้ย
มีครับว่าโคกขมเหมา
ตามมา
ว่าโคกขมเหมาครับยี่สิบสามครับว่าโคกขมเหมา
เต้นก่อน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 
มาแล้ว แม่
น้องสวยเหมือนแม่ขอบคุณ
เต้นก่อน ไปเต้นก่อน เต้นให้เขาดูก่อน
หลานหน้ายก
เต้นจบตรงนี้เอาไปเลย
วิน่าทานข้าวกับอะไรคะวันนี้ทาน
เอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปแล้วก็เต้นเลย
วันนี้กินแซลมอนค่ะกับข้าว
เห็นไหม
ปู
กุ้งแซลมอน
ปู
น้องบีน่าน่ารักขอบคุณค่ะ อารมณ์เดียวกันกันทุกคนตกยาสุดท้ายแพ้หลับเลย
เอาลูกเข้าอ่ะแวนหนึ่ง
ไป
สวัสดีค่ะ
มา มานี่มาตรงนี้อ่ะเต้นเต้นเต้นเลย
ไม่อยากเป็นให้ตาบอลดูก็มี
วันนี้บีน่าไม่ทำส้มตำเหรอคะ
อูอาอีไอ อีไอ อาอี
ไม่เอาค่ะ
เชิญ
ปรับมาดูอ่ะปรับมาดูป้าป่า
หาที่ชาร์จ ไอโฟน ไอบอม
ฉีกมันอันอันไปนะหักฉีกเลยเลยจะได้ใช้ได้เยอะ
ใช้ C ไหมพี่ อันนี้สิบหกไหมหรืออะไรเอ่ย
หัวเล็กอันนี้
ใช้ C ไหม ตรงหนูตรง
ไปครับ
นี่ก็จะ
ก็เอามา
โอ้ยเปิดเพลง
ขอบคุณค่ะ
ตาบอลไม่ได้ยินเพลงสด
ไม่ได้ยิน
ไม่ยินเหรอ
ไม่ได้ยินเลย เวลาสับวีน่าไลฟ์ถึงตีห้าเบอร์นะคะวันนี้โอ้โหขอบพี่จ๋า
ตาบอลจะง่วงนอน
คุณตามีกำลังใจเลยค่ะขอบคุณค่ะ น้องน่ารักขอบคุณค่ะ
อืมอืมไม่มีให้เล่นไม้ไม่เล่นกับบีได้เลยแต่ไว้ตรงนี้
ไม่เหรอของ
ไม่ถ้าแปะไว้ตรงนี้กลางมันจะแห้งค่ะต้องแปะไว้ให้เหลือพื้นที่นิดนึง
ไม้เล่นกับปีตาเลย
ได้เขาเขาขอเอาตัวนี้ละกัน
ตัวนี้ไม้ให้น้องใส่เสื้อด้วย
จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ตาตาฟ้อง
ให้น้องใส่ให้น้องใส่ให้น้องใส่ ไม่ต้องใส่
ลาพี่บอลขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงพี่บอลเลย คือฟังหลังฟังหลังพูดก็ไม่ไม่อยากคุยแล้วหลัง
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวระวังคนนี้ออก จ้องละมันจ้องละ
ไม่เห็นอันนี้นะ
คุณคุณบอลสบายดีไหมคะที่มีพี่โทรหา
น่ารักมากขอบคุณมากครับ
ไม่ได้ยินเสียงพ่อเลย
ได้ยินไหมเพลงมันดัง
มันดังไปเพลงอ่ะ ไม่ได้ยินเสียงพ่อ พ่อได้ยินไหมพ่อได้ยินเสียงไปไหม
ได้ยิน
โอเค นึกว่าเป็นที่พ่อจริงๆคือเปิดเพลงดังเกินไม่ได้ยินเสียง
บายไม่ต้องถือไม้กลองไปเลยไปเลย
เอาเหรอโอเคโอเคโอเค หลานน่ารักขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าฉันไม่มีสัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยงอยู่นู่น
ไม้ไว้บอกไม้ไม้เอาตัวนี้ถือไว้ แล้วพี่ได้จะเดินไปหาไม้ ไม้ไม่ใส่รองเท้าใช่ไหมไม้มีรองเท้าแล้วใช่ไหม
ขอบคุณค่ะมีแล้วค่ะ
มีไม่มีรองเท้าไหม
วันนี้น้องไม่ได้ไปกับตาบอลเหรอคะไม่ได้ไปค่ะดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณค่ะ
มีไหม มี ค่ะ
อืม
อึ๊บ
ก่อนขอจอทักบ้านเขียวมาหน่อยค่ะ อืมคุณตาไม่แก่เลยขอบคุณค่ะ พูดเป็นหอยหอยเลย สวัสดีจ้าขอบสวัสดีค่ะตะวันทำงานแต่ใจอยู่กับอีน่าใช่ไหม หลานใส่ถ่านกี่ก้อนคะอ่ารุ่นนี้ชาร์จแบตเอาค่ะ แบตเสียบ
ใช่ ซื้ออยู่สนามกอล์ฟใช่ครับใช่ครับ
ขอบคุณค่ะพี่เอ็ม
ใช่นะ
ตาบอลต้องลาบูบูให้น้องแล้ว <laughs> น้องมีแล้วค่ะ น้องมีหน้าคุยหน่อยมีหน้าคุยกับพี่จ๋าหน่อยค่ะ พี่จ๋าบอกว่าคุยกับพี่จ๋าหน่อยมีหน้าไม่คุยพี่จ๋าเลย
บ๊ายบาย
โอ้คุณพี่จ๋าคุยหน่อยเหรอถามพี่จ๋ากินข้าวกับยังคะหรือไม่
พี่จะกินข้าวกันยังคะ
พี่น่าทำ ช่องแดงเลยอยากดูได้เลยค่ะหนูฝากติดตามด้วยนะคะอุ๊ยเป็นไรอะ ตะบอลหล่อไหม เสียงหัวใจเหรอ ตะบอลหล่อไหม
เอาบอลกับเบลหล่อกว่า
กินข้าวหรือยังคะกินข้าวหรือยังคะ
พี่น่าจ๋าจ๋าทำกินข้าวหรือยังคะ
ตอบตาจ๋า กินข้าวหรือยัง
กินข้าวหรือยังคะ กินแล้วค่ะ
กินแล้วค่ะ
กินกับอะไรคะ
กินกับอะไรคะแซลมอนกับ
กินกับอะไรคะตอบตาจ๋าสิ
เริ่มจับกุ้งค่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
คิดถึงตาคิดถึงตาจ๋าเปล่า
พี่ตาจำ
คิดถึงตาจ๋าไหมคะ
พูดสิคะตาไม่ได้ยิน
คิดถึงค่ะ
มีหน้า เออนะคะ มีหน้ายื่นแก้มมา ขอบคุณค่ะพี่เชอรี่อู้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เชอรี่
ขอบคุณพี่ต้ามากๆเลยค่ะ ขอบคุณพี่กิติยพรด้วยนะคะขอบคุณพี่ชายุด้วยนะคะพี่เชอรี่ขอบคุณค่ะ
อ่ะบาย
ฝาแฝดตาจ๋า มีหน้ามากลางแจ้งเดี๋ยวส่งจุ๊บมีหน้าพี่จ๋าบอกว่าให้มาหน่อยเข้ามาหน่อยพี่พี่จ๋าจะส่งส่งจุ๊บให้ จะเพิ่งออกนะ รอก่อนนะรอก่อนนะ นี่ไงมาแล้ว
อ้าวมา
นี่ไง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มีหน้าคือกำลังใจคุณตา น่ารัก
ผมมีมีลงแบบติดต่องานด้วยเหรอเนี่ยมีเบอร์ติดต่องานด้วยเหรอ
โมพี่น่าเป็นอะไรคะ
อะไรคะ
พี่น่าเป็นอะไร
ดารา
อย่า พี่น่าทำอะไรอยู่คะพี่จ๋าถาม
เล่นสติกเกอร์เล่นอันนี้อยู่ค่ะ
ตุ๊กตากระดาษค่ะ อันนี้เรียกว่าตุ๊กตากระดาษค่ะ ถามพี่พี่จ๋าเคยเล่นไหม
ที่จะไป
เจนขอบคุณมาก
หน้าเหมือนตัวจ๋าเลยน่ารักขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
บีน่าน่ารักมากมากขอบคุณค่ะอู้พี่จ๋าส่งหมูแดงให้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บีน่ากินข้าวยังคะ
ดีแล้วค่ะ
ให้เขาเหยียบเข้ามาหน่อยให้เขาเหยียบเข้ามาหน่อย
ถามบีน่าอยู่ค่ะอ้าว
ก่อนจะได้เห็นบีน่าไงคะก่อนจะได้เห็นหลานตาจ๋า
พี่ลูกเกดนะ
เอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ลูกเกด
จำชื่อได้จำได้แล้วอะ น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะหลานตาจ๋าสวัสดีค่ะ
ไม่ถ้าถ้าไลฟ์ก็ต้องขึ้นต้องให้เขาคุยให้อะไรด้วยนะมันเดี๋ยวไม่งั้น มันจะไม่มีอะไร
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่น่าโทรโทรพี่ตาตาจะโทรพี่ตาพี่น่าดูของพี่น่าเป็นตัวเลย
จะลองใส่เสื้อผ้าเด็กของตัวเนี้ยโป๊
อ๋อโอเคโอเคโอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ
พูดไปแล้ว พี่น่าน่ารักมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยววันนี้น้องจะลงคลิปใหม่นะคะ ฮะ ก็พูดอีกรอบหนึ่งก็พูดไปแล้ว ก็เขาถามว่าลงคลิปอีกไหมวันนี้ กำลังรีบตัดอยู่ค่ะตอนนี้ วันนี้บีน่าจะทำเมนูอะไรพี่ๆรอติดตามดูได้เลยนะคะ เล่นอะไรคะคนสวยตั้งใจเชียวเป็นไรอ่ะขาดเหรอ อ้าว ดึงแรงมันก็ขาดอ่ะ
มันเหี่ยว
ก็ตัวเองพับไปมามันก็หลุด
เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวตาไปแล้วนะอีกสักพักนึงตาตาไปแล้วนะ
โอเคไหมตาตาจ๋าจะไปทำงานแล้วบีน่าโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ไหนบอกที่รักตาจ๋าแต่พูดที่รักตาจ๋าพูดที่ พูดหน่อยเร็วๆเดี๋ยวตาได้ทำงานมีมีกำลังใจทำงานรักตาจ๋าพูดหน่อยเร็ว
เราจะได้หาตังค์มาซื้อของเล่นให้น้องบีน่าไง รักตาจ๋านะพูดอย่างนี้ โอ๊ยเจ็บ
จะไปไหมเนี่ยฮาร์เบอร์แลนด์อ่ะฮาร์เบอร์แลนด์ไปไหม
ตั้งใจทำอยู่เมื่อ
เนี่ยตาจ๋าจะลงแล้วบอก
แล้วเมื่อแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จล่ะ
ก็พูดนิดเดียวเอง
ก็บอกว่าตารักตาจ๋านะตาจ๋าจะไปทำงานแล้ว เอาสิ โอ้ยใครจะได้ยินนะกระซิบอ่ะ
รักป้าจ๋านะ
โอ้โหเต็มใจเชีย
<laughs>
อืม
โอ้ยอย่าขำเขาอุตส่าห์บอกแล้วอย่าขำค่ะ
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษได้ไหมภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
เดี๋ยววันนี้พาไปกิน
ภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
ช็อกโกแลตภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
อย่างสีเหลืองสีเหลือง
โอ้ย โตตาเศร้าเลย บีน่าไม่เล่นกับตาเลยอะ ตาหาหลานใหม่เลย
อืม
เอาไหม ให้ตาไปหาหลานใหม่งั้นถ้าบีน่าไม่เล่นกับตา
โอเค